สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมมาแจ้งเตือนครับ เงินผมออกจากบัญชีไปมีข้อความเข้าบัญชีผมเองเลยเด้ครับ เงินออกจากบัญชีสองรายการ มี 5,000 บาทกับ 4,000 บาท ในเวลา 19 นาฬิกา 8 นาทีครับผม 19 นาฬิกา 19.08 นาที ออกไปสองรายการ รายการแรก 5,000 รายการที่สอง 4,000 ในเวลาเดียว ผมก็เช็คบ่เป็น ก็เลยเอิ้นเซียงเปามา ผมเลยเอิ้นเซียงเปามาว่าให้มาเบิ่งประวัติให้แหน่ว่าเป็นจั่งใด ไปไสมาไส ค้นเบิ่งอยู่สักพักครับผม ค้นเบิ่งอยู่สักพักปุ๊บ ไปเจอว่าจ่ายบิลทรูมันนี่ ผมมีแอปทรูมันนี่อยู่ครับผม บัดทีนี้เข้าไปเช็คเบิ่งแล้ว เห็นว่าจ่ายบิล 5,000 กับ 4,000 เมื่อคืนนี่ครับ ว่าจะไลฟ์สดบอกพี่น้องอยู่ก็บ่สะดวก เลยสิมาเฮ็ดเป็นวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ครับ เตือนภัยครับ เป็นการเติมเงินครับ เป็นการเติมเงินเข้าบัญชีผู้ใดบ่รู้ครับผม มาแฮ็กข้อมูลเฮาไปได้จั่งใด ผมยังแปลกใจอยู่ครับ บ่ค่อยปลอดภัยครับซุมื้อนี้ ก็เลยมาเฮ็ดเป็นคลิปวิดีโอแจ้งเตือนพี่น้องครับผม ให้ระมัดระวัง เพราะว่าของเจ๊สุบ่มีทรูมันนี่ แต่ว่าเขาก็เอาทางบัญชีไป บ่เคยผ่านของผู้ใดเลย 20,000 นั่นของเจ๊สุ ส่วนของผมนี่ 9,000 รวมรายการโอนนี่ รายการจ่ายบิลนี่ สองรายการมี 5,000 กับ 4,000 ในเวลา 19 นาฬิกาจุด 08 นาที นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้ก็โชคอีกแล้ว โชคร้าย ถือว่าเป็นกรรมเฮากันแล้วกันนะครับ จึงมาแจ้งเตือนพี่น้องครับผม ว่าหาวิธีป้องกันจั่งใดครับผม เพราะว่ามันมาแฮ็กข้อมูลผมได้ ทั้งๆที่ผมก็เปลี่ยนรหัสบ่อยๆอยู่ ก็เลยได้มา เก่ง เขาเก่งอีหลีครับผม อันนี้ก็เลยบ่อยากเอาเงินเข้าไปในบัญชีเลยครับผม บ่อยากเอาเงินเข้าในบัญชีเลย เอามาใช้เงินสดดีกว่า อันนี้คือประสบการณ์โดยตรงของผมเองเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมสิมีภาพที่เป็นการจ่ายบิล เป็นการเติมเงินเข้าในวิดีโอนี้ให้เบิ่ง สิพาดไว้เทิงหัวนี่แหละครับ จะเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่า เออ มันไปอีหลีเด้อครับผม 9,000 บาท สองรายการมี 5,000 กับ 4,000 ครับผม พี่น้องก็โปรดระมัดระวังนะครับผม ระมัดระวังให้ดีครับ หาวิธีป้องกันไว้ครับผม ช่วงนี้กำลังระบาดครับผม ผมอยู่เขตบางเพียงครับ อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการครับผม ของเจ๊สุถืกกดจากตู้ ATM เอาเลขอ้างอิง 20,000 บาท ส่วนตัวผมเอง เขาเติมเงินทรูมันนี่เบอร์ผู้ใดก็บ่ฮู้ ผมลองโทรเบอร์ไปแล้วครับผม เบอร์ที่เขาว่าเติมเงินเข้าไปนั่น โทรบ่ติดครับผม จึงมาแจ้งเตือนพี่น้องครับ แจ้งเตือนครับผม ระมัดระวังให้ดีนะครับเด้อ ไปครับ พากันไปดูแลบัญชีเจ้าของ หาวิธีป้องกันครับผม จะอย่างใดก็ตามหาวิธีป้องกันนะครับผม สวัสดีครับ